สวัสดีนะคะ มื้อกลางวันอีกแล้วค่ะ บียังคือพืชผักผลไม้ 63 ชนิดที่แม่เอ สามารถเอามาดูแลร่างกายมา 16 ปีแล้ว จากอดีตที่เคยมีปัญหาเรื่องสุขภาพอย่างหนัก วันไหนขาดฉันแล้วเธอจะรู้สึก วันไหนสำนึก ขาดบียังไปแล้วเธอจะเสียใจ จงดูแลร่างกาย ให้อายุยืนยาว ชีวิตจะมีสุขสุขภาพต้องแข็งแรง คำว่าไม่มีโรคเป็นลาภประเสริฐนี่ค่ะ ผ่านมาแล้วแม่เอ๋ตอนนี้อายุ 59 ย่าง 60 ปี ขออยู่ต่อไป ถ้ายังมีบียังกินอยู่ อย่างน้อยอีก1 ปีก็ยังไหวเนาะ พืชผักผลไม้ 63 ชนิด ที่เขาแบ่งทำหน้าที่แตกต่างกัน มื้อนี้จะให้พลังชีวิตเรา ดูนะคะ ไม่มีหย่อนเลยค่ะเนี่ย กล้ามเนื้อ ถ้าใครออกกำลังกายแล้วยิ่งจะดีใหญ่เลย เอค่ะ เอค่ะ เอมากับบียังค่ะ มากับเอ มากับบียังค่ะ เอค่ะ นะคะ วันนี้นะคะ ถ้าท่านต้องการให้สุขภาพดี ท่านจะต้องดูแลตัวเองไว้นะคะ ไม่ต้องรอค่ะ ไม่มีอะไรแพงยิ่งกว่าชีวิตเรา เราจะต้องอยู่ดูแลตัวเองนะคะ ให้แข็งแรงตลอดอายุขัยของเขา อย่าให้ลูกหลาน อย่าไปเป็นภาระของลูกหลานนะคะ ขอทุกท่านสุขภาพดี ผ่านวิกฤตโควิดไปด้วยกัน 22 เมษายน 2563 สวัสดีค่ะ